ดีนะมันดอกตูมมันยังบ่เป็นหยัง
สวัสดีจ้า ครบบ่ เออ ครบอยู่ เห็ดละโงก เห็ดละโงก
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้
อันนี้เห็ดละโงก อันนี้เห็ดตะไคร้ ตะไคร้สามธงงามค่ะพี่น้อง
งามงาม อันนี้ธงละ200เห็ดละโงก อันนี้ธงละ100เห็ดตะไคร้
300
1,000
1,000 300
แม่น
กินพี่น้องเอาไปแจ่ว ผู้มักแจ่วกับแจ่ว
อาพ่อยตำแล้ว อาพ่อยซื้ออาพ่อยตำแจ่วเรียบร้อยบ่
ตีเลยผู้ใดเฮา
ฮะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในเฮือนก่อนพี่น้อง ก่อนสิไปยังเพราะว่าแค่ยังไม่ได้อัปเดตให้เบิ่งเลยข้างในว่าอีหยังจังไดเนี่ย อันนี้ก็ติดเสร็จแล้วเด้เพราะว่าท้ายมือเมื่อเช้านี่ยังบ่เสร็จได้ติดเสร็จแล้วเหลือข้างนี้บัดนี้ อันนี้ติดแตะมองนี่ก็แล้วบ่นี่ทางนั้นได้ติดบ่โอ้ติดแต่ทางนี้ <laughs> มารีวิวรีวิว สิไปแล้วมารีวิวก่อน เออ เออ พอดีอยู่พี่น้อง มีเตียง มีตู้พอดีเลยห้องซ้ำนี่นี่เดอันไล่อันห้องเพิ่นอันนี้ห้องน้ำ
มันบ่ได้
เนี่ยพี่น้องที่แม่ถามว่าบ่มีอันตัวระบายบ่นี่มีแต่เด้อมีแต่เด้อตัวระบาย เพราะว่าเขาจะทำอยู่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ยังไม่ได้ถึงขั้นตอนพ่อปอก็เลยมาเจาะแล้วก็ใส่อ้าวไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมาอยู่นี่เหรออู้ไอ้มาแกล้งเหรอหัวแดงเลย เนี่ยอันนี้ติดแล้ว พวกใครยืนบ่ห่อนแล้วน่ะ <laughs> ใครยืนมันยังเย็นๆอยู่ เดี๋ยวมันก็เอา ฮะ ให้ยืนล้มยังแรงยังทางนี้ยังไม่ได้ติดฝ้าทางนี้อันนี้ห้องเพื่อนแล้วก็ห้องพระข้างนอก ไอ้อ้วนไปไสไอ้อ้วนไปไสนาแรมเอิ้น มาตรวจงานก่อนกลับ
ว่า มือทีละเร็ว
เอาก็มืดเถอะวะไป
ขนาดดูชนบายเนี่ยโอ้ยเบียร์กัน
ในใจจริงนะน้อง ว่าผมว่าที่เราจะไหนนะแต่ว่าจะเช็ด ถึงบ้านใหม่ของปีวงของอีกฤดูกาล
เราดีบ่
ทันอยู่เหรอ
มันจะนานบอกมันเห็น
นานอยู่ขันว่าไปฤดูกาลนะ
ในปีอีกปีหนึ่งพอดี
แม่น
กูเลี้ยวมือเงียบคอขึ้นเลี้ยวเดียว
น่าจะกลางๆปี เสร็จเรียบร้อย คิดว่า กลางๆปีหน้า
น่าจะได้กินตอน
ขันงานวันเกิดบ่ทันขันวันเกิดนี้นะ แต่ขันวันเกิดปีหน้านั่นทัน
กับว่าเกิดปีที่หอดนี่
ปีหน้า
เดือนธันวาคมที่หอด
ถ้าว่าสิฮอดนี่มันสิเสร็จทันอยู่บ่
เอาเล็กอีกจะเป็น10กว่าเดือน
ปีหน้า
ไอ้แค่เดือนทางเดียว
เอาก็ปีหน้า10 เดือนจังไดอันนี้เดือนอีหยังมิถุนาพิถุนาเดือน 5หรือเดือน 6
วงจะขึ้นบ้านใหม่
เอานั้นดิเอานั้นไหน
ก็ดีแล้วจะได้ให้กับแพงนำ
เฮ็ดเสร็จสับเรียบร้อย อาปู่ก็ไปซื้อของมาทันมา
จากแล้วที่ได้กดรีโมทดูดี
หน่อย รูดขึ้นรูดลงไหมว่าสลับลงรูดลงเวลาไม่อยากโคไผ่มันเกิดปล่อยมันรูดขึ้น ก็แค่นั้น
หุ่นยา
แม่ก็เพื่อผู้พานน้ำหลักเลยแม่ก็เพื่อผู้พานเลย
อะไร
ส่ง น่าก็ถึง
ตายแล้วพี่อ้นตายแล้ว
คุณพระคุณเจ้ารักษารักษาแคล้วคลาดปลอดภัย
พ่อลูกยังไง
คุณพระคุณเจ้ารักษารักษาแคล้วคลาดทั้งสามคนด้วยลูกค่ะพ่อแม่ แค่เจ้าของนะ
ปูก็ไปอันนั้นแล้ว
ปู
ปูเข้าไปเบิ่ง
แค่ยาแล้ว
ควาย
ยาค่ะส่งบักลาเลย ส่งบักลากับอาแค่ควาย ต่อ
เออ
ไม่พ่อลูกเนี่ยพ่อเอ้ย
พ่อต่อมาให้คนคนมาเลย อาจารย์ที่เดินทางไป ทำการทำงาน
แล้วให้กระเด็นมาเติม
อะไรลูกพ่ออะไรลูกแม่นะ
โอ้คือสว่างค่ะ
แม่มาแม่ เสื้อสี
ข้างไหนข้างหลังบอก
แม่หมอ
เดี๋ยวก็เด้อยากหาจะมาจะไปเปลี่ยนควาย
โทรศัพท์มาอีกแล้ว แคปแม่ แคป แคป แคปเจอร์ เอา
เอา
โทรศัพท์เครื่องนี่โทรดีๆ เด้
โทรดีๆ นะ
อะไรโทรเลย
นึกว่าผู้สาวโทร แม่ๆ เอ้ย
สี
สี
อาผู้โทรมาเรื่องสีโทร
สีอัน สีท้ายยังก่อน ท้าอันที่ติด หินติดอ่ะ
เนี่ย ฮ้อนฮ้อนนี่
เอา
ฮ้อนจนเขียวเนาะลูก
น้ำแตกบ่แม่ได้ยัง
แต่ว่าใครในอยู่ในเฮือนบ่ค่อยฮ้อน ในเฮือนบ่ฮ้อน
คนบ่ขาวดำเบิดเนาะ
คนบ่ขาวดำนะ
โอ้ย ไปนั่งไหนมีแต่ปูนเลยนะ
ปูนแล้วลูกก็แล้วคันเลยแม่ยังแพ้บ่เศร้าอยู่
เมื่อกางเกงผูกลากปูนไปเลย เปื้อนไปเลย
มันคันได้ปูนนั่นนะ คันขนาดแม่บ่ได้บาย ย่างเขามาถ่ายคลิปนี่ ออกไปไปทายานี่ มันกินน้ำหลังมือ
ไป เฮาก็สิได้ไปละ มันสิค่ำ
สู่การสู่งานต่อเลย
ฮ้อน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 อีหลีแหละ มื้อเช้านี่แค่ว่าสิซักผ้าพี่น้อง แดดก็บ่มี เลยบ่ซัก บ่ซักแดดออกเลยบัดนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกก็เย็นอยู่
แต่ว่าแบบนั้นอันอยู่ภูไพบ่มีแบบนี้เชื่อเขา
ผู้ใดมาเขาก็ยอม เขาว่างาม ผู้ใดออกแบบมานะ ก็เลยว่ามานะราชการเหมือน
แบบที่เขาออกแบบให้นะบ่ได้ใส่เลยนะ ไอ้แค่
กล้วยบ่ออก
อีหยัง
กล้วยบ่ออกกินหยัง
บ่ออกจังได๋จนไปเลี้ยง จนเอาเขามา
อีแม่ไปเลี้ยง
บอก
แล้วจูงเลี้ยงออกบ้านเรา
ว่าจักเดียว เฮ็ดเวียกหลายลืมกล้วยเลย
ไปเลี้ยงมาจนนั้นมาหน้าไปอันธุระมาก็จนอันนี้แล้ว
คันย่าบ่ไปเลี้ยงลูกชายพ่อปอคือสิเดสมอเลยตั้งแต่สองมื้อแรก
ร่วมอยู่หั่นแหล้ว
ซื้อเครื่องตัดหญ้า
หาตัดหญ้า
มันสิบ่แล้ว
เอากะเฮ็ดเฮือนตอนแลงก็ไปตัดหญ้านะ
เอาปลูกไปเบื้องละที่
ขนมาไว้เพื่อฝนเพื่อหยัง
แล้วป้าก็
อันนี้นี่แผ่นใหญ่ๆ ไอ้สิ คันปูกระเบื้องแป๊บเดียวตรงนี้นี่เนาะ มันแผ่นใหญ่
เดินหาอะไรอีก คนมา 3 วัน
3-4 มื้อปะ
ก็ดีนะ ปีกงเฮาก็เตรียม
อดอีกแล้ว อดอีกแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านอยู่
สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่พอฝากไว้สำหรับคลิปหน้า พ้อกันใหม่จ้า
ต้องทาสีก่อนบ่ เออ สีมันได้อยู่
สีก็ตีไว้ 20,000 20,000 จังพอ
20,000 คะแนน